ฮัลโหลมาล้านใหม่อะครับกลับมาพร้อมกับกลับมาพร้อมกับพระเอกนะครับรอเขาสักคู่นะครับรอรอพระเอกสักคู่นะครับเขาบอกว่าเขาอยากมาคุยกับคนด้วยแล้วเขาเข้ามาแล้ว

ไหวป่ะอุ้ยแอดอดอยู่ไหนนี่อยู่บนรถเสียงมันอันี่ปะวะเรไอแค่กล้องกล้องนึงหรือไงใส่ฟิวเตอร์ติดหลอดแล้วไหนาะไหนคือที่มันไลฟ์ไปคือไหนทุกคนดู EP Special EP แล้วเป็นยังไงบ้างครับเออเออถามทุกคนเฉย วันนี้มีร้อยคนมีอะไรมีอะไรให้เล่นเเด็กอ่นะนะอุ้ยหน้าขาวงวะมีคนถามมาว่าพี่มามีคนถามมาว่าว่าเสียงพี่มาร์จริงปะลูกา้าเอาตจูนหรือเปล่าเฮ้ยจูนนี่รออะไรอ่ะ <laughs> บ้าเสียงเราจริงจริงดิโทใครจะไปจูนจินละ่ะ มันก็มีนิดนิดนิดน่นนอยของเทคโนโลยีเปล่ามันก็แบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นตขนาดนั้นน้องอมพอนะคะแต่เสียงพี่มารก็ได้อยู่กูว่กวากูว่าอันนี้มึงแหละกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าอันนี้นะมาไหนย,ย้อนดเสียงน้องโอโอฟฟังผิดขอโทษค่ะจริงๆเป็นเสียงน้องอมนี่น่าที่จูนไม่ใช่เสียงพี่มาร์กอ้าวสลับกันอ่านไม่ละเอียดเนี่ย มันเป็นเพลงเป็นเพลงเพลงยาวิเศษมันมีไว้ทําไมครับบอกทุกคนไปมีไว้ประกอบซีรีส์ครับโมโหจบจบตอบตอบอย่างนี้ตอบแบบไม่มีแบบจิตใจเอื้อเฟื้ออะไรเลยตอบแบบแค่ทํางานอย่างเงี้ยเนียตอบแบบไม่ค่อยมีจิตใจเอือ้อเฟื้อแลอ่า <Hey, S 1> ได้<อ>เพลงตอบว่ายังไงอ่าเพลงยา พิเศษนะครับมันมีไว้เพื่อฮิลใจให้ทุกคนเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนในในวันทำงานแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังแล้วจะรู้สึกว่าไม่ต้องเป็นพวกเราก็ได้ที่เป็นยาวิเศษกับพวกคุณคุณจะฟังเพลงแล้นึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนพิเศษสำหรับคุณแล้วคนคนนั้นเป็นเหมือนยาวิเศษของคุณนี่ตอบโหตอบเอไม่ได้จำเป็นแล้วว่าต้องเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนที่เรา รู้สึกว่าอะไรเราได้เออหรือเปล่าเหนื่อยว่ะตอบต้องมาสอนต้องมาบอกเนี่ยมันแบบของพวกนี้มันมันคือเซนน่ะโอมทั้ง่องนะ่ะคือผมว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลยเพราะว่ามีอะไรขึ้นมา start อะไรพี่จูมาบอกเพลงเพราะมากนะอันนี้ความจริงกี่เปอร์เซ็นต์จู้จี้นะเขาฟังหรือ,อยังคาว่าเพลงเพราะมากอะ่ะคุยเรื่องเพลงปุ๊บนี่ วันนั้นนะวันนั้นนะพี่จูแชร์ให้ไหมผมก็รีพายไปขอบคุณว่าเออเวอร์เวอร์เวอร์ขอบคุณนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบอกว่าฝากบอกมากได้ไหมสารฝันให้หน่อยได้ไหมอยากเห็นคนโดนถอนฟันหมดปากอะ่ะอ oh. ๋อเพื่อตอบไปว่านี่ผมไม่ทำพี่จูว์ิวังอยู่แล้วถอนฟันน,นไม่แน่แต่ถอนงอกอะได้อยู่ <laughs> <laughs> แต่แต่ต้องบอกพี่จูอย่างงี้กันว่าผมกะโอมเนี่ย ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงต้องบอกเขางนี้ก่อนเผื่อพ,พี่จูจะไม่เข้าใจางแล้วคือ<า>คือคน<า>ที่<า>ชอบใช้ความรุนแรงอย่างพี่จูเนี่ยคืออาจจะไม่ตรงทาร์เก็ตเราเท่าไหร่อือต้อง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 เตือนเขาเรื่องนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออพราะกีฬาเป็นอย่างเนพิเศษเขาบอกเพลงนั่ละเขาเต้นกันน้านละเอางี้ถ้าเต้นอนะ่ะเดี๋ยวก็จะลงติ๊กตอกแล้วก็ให้ทุกคน เต้นตามแต่แผ่นเสียงก็จะมีให้ใช้แล้วนะทุกคนก็ฝากด้วยนี่เป็นเพลงแรกของมาร์กแล้วก็โอมเลยจะจะมีเพลงต่อไปไหมไม่มีแล้วเพลงเดียวหรอโอเคเอา้าจะไปพูดหมดเขาก็ไม่ต้องรู้สิต้องปล่อยออกมาทีดีดเลยนะแต่าทำไมจะพอ EP พีสเปเชียลปล่อยทุกเพลงจบไม่ต้องรออะไรแล้ว ไม่เราถามหน่อยคือน้องเรื่องแป๊บทําไมบอกว่าถึงนั้นแล้วทําไมยังยืนนั่งเงินรถอยู่อีกขับรถอยู่ผมนั่งจอดรถด,ดูผมเปิดตรงหน้าจอใช่ไหมแล้วผมก็ดูไปย้อนหลังอยู่แล้วผมก็ขับรถแล้วผมก็พึ่งถึงแล้วผมก็อาไลฟ์เลยละกันเกียดเดินหละเ,เดี๋ยวมันจะนดึกเกินอ๋อดึกเกินวันนี้ไปตัดผมมาไปตัดผมมาแต่อานนี้หน่อย ไม่ตัดเยอะถ้าเป็นแม่ผมแม่ผมตีแล้วเนี่ยบอกตัดน,นิเดยวตัดทำไมเพิองตังค์อย่างเงียเอา<ๆ>้าก็บอกแม่แม่ไปดิว่ามีตังค์ไว้ตัดผมก็แ<ม>ล้วเออเล็มเล็มเดี๋ยวมันตัดสั้นแล้วมัน<อ>ใครผมยาวๆแล้วไปตัดสั้นมันเด๋อใครเขาทำกันก็มันเด๋อเอออยู่ดีแบบผมยาวๆอยู่ดีไปตัดสั้นด้วยมันเด๋อเลยทีนี้มันไม่ได้ก็ค่อยๆเล็มเอาที่ชอบก่อน ไม่ตัดสั้นมันจะมันในหน้าตาตัวเองเกินไปคือบางทีหน้าเราก็ไม่ได้หลับไปทุกท่งเนึกออกว่าเออบางทีตัดมามันก็ไม่ได้ดียังไงเราก็ค่อยๆเลียนไปก่อนอันนี้พูดถึงทุกพูดถึงตัวเราเองไงตัวเองเหนื่อยว่ะวันนี้รู้สึกง่วงนอนแล้วไม่มีแรงสู้แต่ว่าผมอยากอ่านคอมเมนต์นะแต่ไม่มีคอมเมนต์ให้ผมอ่านเลยนี่คอมเมนต์นอ่นได้ฟังพี่มาร์กหล่อจังครับออกคาครับ ตัวเอมบี MV พี่มาร์กหล่อมากไปคอบคุณครับในสเปเชียลพี่มาพูดดีจังเลยค่ะขอบคุณครับ Special, ก็ด,บบดีนะคนได้เอาดีตัวแบบนี้นั่นแหละเขาพิมพ์มาก็จะอ่านคอมเมนต์ก็อ่านให้ฟังง่ายง่ายฟังอยู่แต่คือเมีแต่คนที่คิวน่าสตา,าร์ทฟอลลิ่งอยู่อผมว่าการอ่านคอมเมนต์พี่มาร์กอยากแกล้งน้องเห็นไหมรึเล่ะ อ่ะเห็นไหมล่ะพอเป็นคุณแม่อย่าปกป้องน้องในทางที่ผิดอะไรผิดก็ต้องเตือนน้องอย่าแบบเออผมไม่ได้แกล้งคมเมนไม่ขึ้นอะ่ะเมเมนไม่ขึ้นอ่าทไมอ่ะอยากเห็นอนะ่ะคือทุกคนนะทุกคนนะครับเข้าไปใน X แล้วเข้าไปในพิมพ์ได้เลยนะครับติดแฮชแท็ก sweet too good sweet too good into special ep เพ,พราะเราอยากอ่านเป็นแบบเองว่าดูแล้วสิ่งยังไงไม่แล้วก็ของยาพิเศษด้วยออของยาพิเศษ ด้วยแฮชแท็กยางพิเศษเอ็มวีแฮชแท็กมาร์กโอมแฮชแท็กโอมจีพีเคอะไรก็เอาไปหมดอ่ะผมว่างเออแล้วแล้วแล้วพี่ดูอิทีิุลแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกรู้สึกว่าดีนะหมายถึงว่าทุกคนพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งหรือแบบทุกๆคนกําลังพูดขยายเอ่อคาแรคเตอร์ของตัวเองและของคนอื่นแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะเอาจริงงอ่ะผมชอบมากในการแบบ เวลามีซีรีส์สักเรื่องหนึ่งแล้วมีอีพีศูนย์ให้ดูก่อนเพราะว่าคือถ้าผมเป็นคนที่ดูซีรีส์อะ่ะผมก็อยากดูแบบเบื้องหลังคร่าวๆสักนิดนึงก่อนเพื่อที่จะเข้าใจมูทของเรื่องแล้วก็เรื่องมันจะถูกดําเนินไปในทางไหนอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือดีอย่างคือบางทีอะ่ะอีพีสเปเชียลอ่ะก็หลอกเราหมาถึงว่า กำลังพูดดาเนินทางไปในทางประมาณนี้เลยแต่พอฉายจริงๆแล้วลอ,อบิดพลอตไปอีกแบบหน,นึ่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เพราะคนเวลาดูส,สเปเชียลใช่ป่ะก็จะเดาได้เลยว่าอ๋อมันต้องเป็นแบบประมาณนี้ประมาณนี้แต่ความจริงแล้วมันเป็นอีกแบบหน,นึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเล่นกับความคิดของคนดูดีอะไรเงี้ยแต่เราก็จะไม่บอกว่าตอนสเปเชียลเราพูดไปตามซีรีส์หรือเราบิดพลอตมาหรือว่าเราพูดไม่หมดหรืออะไรลองให้คนดูติดตามไม่เถอะแบบ เออมันก็แตกมาชัดมันก็ก็มันก็จะคอนทราสต์กันก็ได้เพราะว่าอีพีหนึ่งมันดาราม่าเลยนะร้องไห้เลยเฮ้ยอย่าไปพูดงั้นดิเดี๋ยวมันดูไม่มันดูไม่เนียนเกินอะ่ะใครจะเชื่อว่าอีพีหนึ่งร <laughs> ้องไห้เขาก็แค่ <laughs> ถ้าเขาเป็นแฟนเจมทีวีอยู่แล้วเจมทีวีไม่เคยทําแบบนั้นนะต่อให้เป็นเรื่องที่ดาราม่าไปเลยอีพีหนึ่งเไม่เคยร้องไห้นะอะไรใหม่ๆไงพี่ถาพี่ถออพี่ถาดูอยู่ด้วยอะ่ะหราลน นั่นแหละก็อยากให้ e อพีสเปเชได้แบบบอกอะไรบางอย่างกับทุกคนไว้อะไรเงี้ยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งสามสี่ห้าแต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมดเอาจริงผมดูทั้งสเปเชียแล้วก็ p พ l o t อีกรอบหนึ่งเอาจริงบ้าแทบไม่ได้แบบแทบจะแค่ศูนจุดสามส่วนสี่ของเรื่องอะที่บอกไปอะ่ะมันมันน้อยมากๆอะ่ะหมายถึงว่าแต่ละซีนที่ยกมามันยังไม่ได้ขยายตัวในซีนที่ยกมา แต่ <คน S 2> ผมดูไพ่หลอดแต่ไม่แบบใช่คือดูไพ่หลอดแบบคิดว่าทุกคนน่าจะได้แบบมวลรวมของเรื่องว่าแบบหน้าตาเป็นประมาณไหนแต่ว่า along the way มันมันมีอะไรที่มันน่ารักแล้วตลกแล้วดีเทลอีกเยอะมากๆที่มันจะแบบเล่าถึงซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแ,แล้วสุ่งหน้าวิสุ่งหน้าวันอะไรนะสุ่งหน้าวันเข้ารรษาวันเที่ยวอะไรที่สเป ีิเศษวันอะไรอวันศุกร์ผมเออวันศุกร์รู้สึกพิเศษผมผมเหมือนผมลืมอะ่ะแต่ว่าผมเหมือนแบบมันต้องเออมันเหมือนมีอะไรติดต,ติดอยู่ผมจำไม่ได้แดียวค่อยไปนึกกั <Okay. S 2> ยิ้มอะไรอ,ะะอ่ะฮะอ่านเมนจีเอ็มทีวีนี่คือครั้งแรกที่จีเอ็มทีวีออฟฟิเชียลมาดูไลฟ์ผมอีพีหนึ่งมนเจอยากดูแล้ว ก็อยู่ที่คุณนะ่ะคุณถ้าคุณปล่อยมันก็ได้คุณดูก็ได้ดูอะ่ะคุณจะมาบอกทุกคนทําไมกีบกี่ไม่ให้เหรอแอบ,บดูแล้วก็บอกเนี่ยเออแลมาทำาชช์เาอยากดูอยากดูหรอดูแล้วตรงเนี้ยอยากรู้ว่าเกมทีวีใครวะเนาะนะแอดมินนะนะมันมีหลายคนอะ่ะอยากรู้คนไหนแต่ใ,ใครดูอยู่อนี่อันนี้ดีกว่าสรุปพี่ถ่าจบ <c oughs> I can watch for series so excited นั่นเป็นเรืมากที่ฉันรอฉันรอไม่หวัแล้วที่จะดูซีรีส์นี่ไปด้วยเก่งแล้วเเก่งแค่สเปเชียลก็ฟิลกูดมากแล้วเออจริงเอออันนี้เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกว่าดูสเปเชียลแล้วรู้สึกฟิลกูดอะรู้สึกจะไม่รู้สึกว่าจะไม่เครียดอ่ะทำไมอ่ะก็มันไม่ นี่ไรให้เครียดเลยนะไม่ไม่มีอะไรที่เป็นคอนฟ lict ที่แบบดูแล้วจะแบบเฮ้ยอะไรเนีย,เ,ยเขาทะเลาะกันหรออย่างนั้น,น่ะก็จริงก็จริงนะทำไม,ามาี่มาชอบพูดหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคต่อไปนี้ผมจะพูดห้าหกเจ็ดแปดโอเคปะ่ะอันนี้พอใจนเนาะอ่านคอมเมนต์ซิไม่เห็นคอมเมนต์เลยอา่านให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างเพื่อผมยังแรกตอบอยากคุยทุกคนอ่า อคอมเมนต์ทำไมของผมมันไม่รันเลยวอะมันนิ่งไปแล้วอะหรือทุกคนไม่ได้เมนวะแล้วได้ไม่ยังรันอยู่เลยได้ไหมของผมก็หม่หยุดเดี๋ยวโดนบล็อกหรืออะไรสักอย่างไปสวยละอ่านไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้สวยละพูดคุยไม่ได้ละ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยตอ่อในเอ็กซก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนกันละกันว่าเออ ขอบคุณสําหรับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสนใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกระแสตอบรับตั้งแต่ปล่อยเทลเลอร์ไป mm hmm. เอ,อ่อเพลงเอมวี MV. ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วก็ขอบคุณสําหรับอีพีสเปเชที่ดูกันวันนี้นะครับ mm hmm. ขอบคุณมากๆมันมีความหมายต่อพวกเราสองคนมากๆจริงๆ mm hmm. คือมันทําให้เรารู้ว่าแบบเออมันมีคนที่รอดูผลงานของเราอยู่จริงๆนะอะไรเงี้ยพวกเขาแบบ มีตัวตนอยู่เพราะววกคุณพยายามแท็กมาพยายามบอกอะไรเงี้ยทําให้เรารู้ว่าการมีตัวตนของพวกคุณนะมีความหมายกับพวกเรามากอะไรเงี้ยขอบคุณมากมากก็หลังจากนี้อีกสิบสองอีพีก็หวังว่าจะชอบชอบกันคือผมพูดไปแล้วว่าคือขอให้เปิดใจสําหรับคนที่แบบอาจจะพิ่รู้จักพวกเราหรือรู้จักซีรีส์เรื่องนี้อยากให้เปิดใจแค่แบบห้าอีพีก็ได้หนึ่งหนึ่งสองสาี่ห้าอีพีคือถ้าห้าอีพีแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกจริตไม่ถูกใจแบบ เลิกดูได้เลยอันนี้แบบรู้สึกว่าโอเคมันให้พีแล้วมันตัดสินอะไรได้ระดับหนึ่งแล้วอะก็รู้สึกว่าถ้าให้พีแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่มีมุมที่ชอบเลยไม่อยากติดตามต่อเลยเราไม่แบบเราโอเคมากๆเราแบบเอเอพิเช่ในการตัดสินใจของคุณอะไรเงี้ยแต่ก็ยังเชื่อว่าถ้าให้พีแล้วมันต้องมีที่ชอบบ้างแหละไม่มากก็หน่อยเนาะอืมครับผมอาคุณโอเค ก็นั่นแหละครับอยากให้คือตอนนี้โอมแบบไม่ได้รู้สึกว่าอ,อยากจะแบบ pressure หรือว่าอยากจะคาดหวังอะไรเยอะคือเหมือนที่เคยบอกไปแหละที่โอมรู้สึกว่าในฐานะนักสแสดงก็อยากให้คนเอนจอยการสแสดงของเราคือโอมไม่รู้หรอกว่าโอมจะทำได้ดีแค่ไหนในสายตาทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบอชอบหรือไม่ชอบอะไรบอกได้เลยเพราะว่า เหมือนองค์กับพี่มังเองก็ยังใหม่กับการที่จะเล่นแบบสรีท์ว,วยแบบเต็มตัวเนาะอืมอ่เหมือนเหมือน,นที่จะพูดอีกครั้งเหมือนที่อมให้สัมภาษณ์อ่มนิเตอร์านไปว่าถ้ามีอะไรไม่ดีก็ยินดีบอกบอกพวกเราได้เลยเ,ลยลววเราพร้อมพร้อมที่จะน้อมน,นับแล้วก็แบบเก็บแบบพัฒนาตัวเองแต่ถ้าอะไรที่ดีแล้วก็ถ้าอยากชมอยากอยากอยากจะให้รู้ว่าเออเราเก่งนะก็สามารถบอกได้เราจะได้ รู้ว่าไม่ต้องหยุดพัฒนาตัวเองครับผมตามนั้นโอเคโอเคไม่เป <Okay. S 1> okay. ็นครับทุกคนบ๊ายบายนะครับทุกคนก็สามารถพิมพ์มาใน X ได้ตามที่แฮชแท็กที่พวกเราบอกไปเมื่อกี้นะครับคือสวีททูกรูดเดนทิสสเปเชียลอีพีแล้วก็แฮชแท็กยาวิเศษเอ mm ็มบีนะครับ mm hmm. คือแฮชแท็กสองแฮชแท็กนี้มีไว้สำหรับพูดคุยกับพวกเราสองคนเลยเดี๋ยวว่าเราจะเข้าไปดูนะครับไปนั่งคุยในแฮชแท็กก็เหมือน หมือนมาส่งดีเอ็มอมาหากันอะอืมอาจะเขาไปดูนะอาจจะอาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคนที่พิมมาแต่เราคิดว่าเราน่าจะอ่านหมดเออไม่น่าพลาดเพราะว่าเราตื่นเต้นกันอยู่ก้ตื่นเต้นแหละัะบ,บเรื่องแรกก็ <laughs> เออแล้วงานามันต้องทำมาตั้งกี่เดือนกี่ปีมันเหนื่อย,อยงไงมันก็ต้่งอยากรู้อะเป็นเรื่องธรรมดา first time being main characters เออเขาจะไม่พิมพ์ก็ตอนมึงทำหน้าแบบแบนละโอเค ไปไปทุกคนนะ <Hi. S 2> ครับครับผมเข้ามาคืนก่อนเลย Have a good night บายบาย